ชนะก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราแพ้เฉียบขาดปอพงสว่างแพ้น็อกเพชรบูรพาพอหลักบุญนะครับส่วนนิติกร ก็มีชนะมังกรทองบูรพาสตาร์เนชั่นชนะคะแนนเพชรมณีเกียรติพันธมิตรชนะน็อกยกหนึ่งมีโชคลูกบุญมีและครั้งสุดท้ายนี่ชนะคะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ดูรูปร่างนั้นแน่นอนนะครับฉายแสงดูว่าจะได้เปรียบมวยซ้ายนะครับ เป็นมวยแข้งซ้ายนี่ออกสวยออกแม่นเลยครับอยู่ที่ การยืนระยะนะครับโอ้โหนิติกร เล่นเจ็บๆเลยนะครับขู่รุ่นน้องไปก่อนมีเจาะยางนี่เสียงนี่ดังเปี้ยเลยครับเอาแล้วก็เปิดเกมเดินขยับเข้าหาด้วย เขาบอกว่าการผ่านมวยนะไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับนิติกร ฉายแสงรุ่นน้อง อย่าแล้วก็มีลูกถีบและแข้งซ้ายเนี่ยครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดก็ดูกันดีๆนะครับคู่นี้โอกาสนับน็อกนี่ก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันครับ ไม่ตกใจแล้วครับนิติกรขยับเข้าไป โอ้ทิ่มลำตัวครับ ฉายแสงนั้นซ้ายถือว่าจัดจ้านนะครับ แล้วก็เดินขยับเข้าหา นิติกรก็จ้องตาเขม็งไม่หนีนะครับชกกันใกล้ๆเลยนะครับ มวยระดับคู่เอกแล้วนะครับในช่วงที่สองนี่นะครับขยับเข้าไปเอา มีเตะเจาะยาง ฉายแสงก็มีสายยาวๆนะครับสายลำตัวสวยครับ หรือว่าคอยสกัดเอาไว้ตลอดเหมือนกันนิติกรดูยังไม่รีบร้อนนะครับนี่ครับโอ้โหเรียกออกด้วย ทั้งหมัดทั้งศอกวันนี้ดูว่าอาวุธมวยนี่จะงัดมาครบเหมือนกัน ฉายแสงนี่กาดไม่ตกนะครับ ขยับขยับ อาวุธเด็ดคือแข้งซ้ายเลยครับฉายแสง วันนี้มาเจอกับนิติกรเนี่ยโอ้โห เขาบอกว่ากระดูกมวยถือว่าแข็งโป๊กคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปเอามาดูกันนะครับ ในช่วงปลายยกแรกแล้วนะครับ นิติกรนี่มีแข้งขวาฉายแสงก็สายยาวๆเจาะยางเจ็บๆนะครับไหลดอกแล้วนะครับ นี่แหละครับพอฉานี่โอ้โหสายมาเลยครับ ฉายแสง ขยับเข้าไปอ๋อยังไม่เร่งรีบออกอาวุธเท่าไหร่นะครับนิติกรนี่ ถือว่าไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับค่อยๆเลือกเก๋าเกมอยู่แล้วแหละครับโอ้โห โดนซ้ายเข้าไปอีกแล้วครับ คู่นี้เชื่อว่าชิงจังหวะออกกันสนุกแน่ซ้ายกับขวาครับ นี่แหละครับขวาโต้คืนสวยเหมือนกัน ฉายแสงชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับเอามาดู ลูกถีบ นิติกรก็คอยจะเกี่ยวแล้วก็โต้โอ้โหพอช้าปั๊บซ้ายมาเลย ดูว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วแล้วครับมาถึงตอนนี้รูปร่างช่วงชกฉายแสงนั้นดูจะได้เปรียบได้สูงได้ลอยกว่านิดนึงนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมา เจอกับนิติกรบาสทุ่งเขาหลวง พิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับ ยกที่สองปล่อยตัวออกมานี่นิติกรก็ยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับมีแข้งขวา ดูว่า แววตานี่จ้องเขม็งเหมือนกันฉายแสงรุ่นน้องนะครับแต่แข้งซ้ายนั้น ยกแรกก็เริ่มแสดงให้เห็นนะครับออกได้แม่นออกได้สวยแล้วครับนี่แหละครับซ้ายเป็นระยะระยะคอยสกัดเอาไว้
เดี๋ยวดูครับวันนี้แจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับฉายแสงครับ นี่หมัดซ้ายครับซ้ายหน้าคอยตวัดเอาเลยครับนิติกรครับเจอแข้งซ้ายครับของฉายแสง
นิติกรนี่ ดูว่าไฟหลังนี่ชนะพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเลยนะครับแต่ว่าเป็นการชกแบบไม่ชั่งน้ำหนักกันนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาเจอกับฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอีกคนนี่นะครับหมัดขวาทิ่มเข้าไปดูว่าจะเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับแล้วก็มีศอกอันตรายดูว่าฉายแสงค่อยๆขยับเข้าหาบ้างนะครับรุ่นน้องได้ใหญ่ได้สดนะครับสายยาวๆสกัดเอาไว้ครับ
ขยับเข้าไปครับฉายแสงครับ ดูกันใกล้ๆนะครับนี่ครับซ้ายครับ ซ้ายหน้าหมัดขวามาครับเอาเจอหมัดซ้ายเตะซ้ายของฉายแสงโต้ขึ้นไปครับโดนมาสองโต้ขึ้นไปสองแล้วครับ
ฉายแสงไม่ตกใจนี่โอ้โหสายดอกนี้นี่เต็มชายโครงจริงๆแล้วครับ ของฉายแสง แล้วก็เริ่มจะมั่นใจหรือเปล่านะครับนี่แหละครับสายนี่ทำงานได้ดีหลายดอกแล้วนะครับดูนิติกรจะตั้งรับมากไปไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับโอ้โหโดนสายนะครับดูสายนี่มาแต่ละดอกแรงๆครับ
ก็เอาเน้นๆครับหาจังหวะมอๆแล้วออกครับนี่แข้งขวาครับหนักเหมือนกันครับ พอโดนเตะมาก็คืนด้วยหมัดเลยครับซ้ายไม่โดนครับซ้ายนี่ของฉายแสง
ขวาแรงอยู่แล้วเหมือนกันนะครับนิติกรแต่ต้องขยันนะครับเอาเจาะยางเข้าไป ขยับเข้าไป ฉายแสงก็มีหมัดซ้ายตรงๆนี่คอยบวกอยู่ ดูแล้วครับคู่นี้ใครอย่าพลาดนะครับรุ่นใหญ่ๆนี่มีสิทธิ์หงายหลังได้ทั้งคู่แล้วครับ
แล้วดูออกเน้นทั้งคู่ด้วยครับซ้ายกับขวาครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับนิติกรขยับมาเอาคืนได้ไม่ได้ครับจังหวะไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกครับ หมัดขวามาเอาโต้คืนด้วยหมัดเหมือนกันเลยครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายเตะจ่อล่างคืนมาครับ
โอ้โหซ้ายยกนี้ทำผลงานได้ดีนะครับฉายแสง นิติกรนี่นะครับจังหวะบวกกันเอาใครใครพลาดใครหล่นแล้วครับซ้ายโดนอีกแล้วเอาพอโดนชักจะโมโหเบียดเข้าไปเจาะยางเจาะยางกระทิ่มหมัดขวาเอาเบียดเข้าไปแลกกันแบบนี้เลยครับโอกาสที่จะไม่ครบห้ายกนี่มีสูงแน่นะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันครับ
ชักจะมันในอารมณ์เลยครับมาติดเชื้อมาจากคู่เมื่อตะกี้หรือเปล่าครับอืมเอาครับ ชักจะมันเขี้ยวชักจะมีน้ำโหครับ อ้าวหมดยกสองครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาเดือดกันต่อ
ขวาต่อยขวาแรงเหมือนกันเอายกนี้ชิงจังหวะชกกันใกล้ๆนี่แหละครับซ้ายกับขวาครับ
อืมดูออกเน้นๆทั้งคู่ครับแข้งขวาครับนิติกร ฉายแสงขยับเข้าไป เอาไม่เอาครับแข้งซ้ายถีบไว้ก่อนครับ นี่ครับแข้งซ้ายของฉายแสงนิติกรขยับเข้ามาเอาคืนหรือเปล่า ยังครับเล็งอยู่ครับเอาออกแข้งขวาไป
นิติกรนี่ถ้าช้านิดเดียวนี่จะโดนซ้ายทันทีนะครับ โอ้ซ้ายแรงวันนี้ถือว่า ตั้งอกตั้งใจจะมาแจ้งเกิดให้ได้หรือเปล่านะครับฉายแสงแต่นิติกรนี่ก็ไม่ยอมง่ายๆแน่นะครับ รุ่นพี่นะครับเดินขยับเข้าไปแข้งขวาเอาแล้วครับเริ่มจะโต้คืนได้สวยๆนะครับแข้งขวามีเตะขวาต่อยขวาแต่ว่าดูนะครับซ้ายทีต่อทีนี่ดูว่านิติกรจะกระเด็นนะครับซ้ายนะครับ
ขยับเข้ามาครับนิติกรครับ อ้าวแหม่จังหวะออกก่อนเลยครับนิดเดียวเองครับแข้งขวาของนิติกรครับเจอแข้งซ้ายฉายแสงหมัดขวาขึ้นไปครับนิติกร
นิติกรนี่ต้องเบียดขยับให้เร็วแล้วครับมีหมัดขวาต่อยขวาเอาเริ่มจะแรงขึ้นมาเสียงเชียร์นี่ก็มาเหมือนกันแล้วครับ ดูว่าฉายแสงเอง ต้องขยันเหมือนกันไปรับเยอะไม่ดีนะครับนิติกรนี่โอ้โหมีทีเด็ดแล้วครับแข้งขวาต่อยขวาแล้วก็ออกแม่นด้วยนะครับหมัดขวานี่เรียกว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับขยับเข้าไปเบียดเข้าไปชวนทะเลาะแล้วครับนิติกร
อยู่ที่การช่วงชิงจังหวะเลยครับ นี่ครับแข้งซ้ายพอเตะมาก็แหมต่อยหมัดขึ้นไปเลยครับนิติกรครับ โดยเฉพาะหมัดซ้ายหน้าแกครับออกได้ตลอดเหมือนกันนะครับนี่ขวาหลังเตะขวาครับ
ดูว่าเกมเริ่มจะเปิดเต็มตัวแล้วนะครับยกนี้ ชิงกันออกซ้ายกับขวา นิติกรขยับเข้าไปโอ้โห นี่แหละครับมาพลาดโดนก่อนจนได้แล้วครับซ้ายกับขวานะครับ โอ้เอาละครับโดนนับไปแล้วนะครับเกมน่าจะเร้าใจมากขึ้นเอาแลกแล้วนะครับ รู้ว่าสถานการณ์นี้ตกเป็นรองครับนิติกรต้องเดินเร็วขึ้นครับ เบียดเข้าไปเอาเตะขวาต่อยขวากับเตะซ้ายต่อยซ้าย
แหมหัว ง้างหมัดเมื่อสักครู่ครับจะเอานับคืนแล้วครับนิติกรครับ ต้องเอานับคืนแล้วครับหมัดขวาครับต่อยเข้าไป เจอแข้งซ้ายครับก็ระวังตัวแจด้วยครับระวังหมัดของนิติกรนะครับฉายแสง
โอ้โหพยายามจะเดินต่อยหมัดแล้วนะครับเกมนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เอาต้องเบียดมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับนิติกร ฉายแสง ขยับขยับแล้วก็มีแข้งซ้ายต่อยซ้ายนี่นิติกรเดินเข้ามาไม่ระวังนี่จะโดนบวกได้ครับ
พยายามออกหมัดขวาครับฉายแสงโต้คืนด้วยแข้งซ้าย ค่อยๆเดินขยับบีบเข้าไปครับกดดันฉายแสงแต่ว่าเจอแข้งซ้ายมาก่อนหมดยกที่สามครับ
ที่สามที่ผ่านมา ก็นิติกรนะครับพลาดโดนหมัดลงไม่ให้กรรมการนับนะครับยกนี้นี่โอ้โหทีมงานสั่งต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วก็มียาฉีดมาหลายกำปั้นด้วยจะทำได้หรือเปล่านะครับก็เบียดตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
เนี่ยหมัดขวาพยายามไล่ต่อยครับแต่ว่าฉายแสงครับ พยายามเนี่ยครับ ดักออกดักโต้ครับแข้งซ้ายติดเบรกไว้ก่อนแล้วครับ อ่าเดี๋ยวดูครับแข้งซ้ายกับหมัดขวาครับอะไรคมกว่าถึงก่อนกันครับ
ฉายแสงเองก็ดูว่าจะชกละเอียดนะครับไม่ มั่วนะครับดูนะครับเริ่มจะเบียดเอามาดูกันที่วงในปล้ำในต้องปล้ำในเอาไว้ก่อนนะครับตีไม่ถนัดกรรมการแยก ดูว่าหมัดศอกต้องมาแล้วนะครับ นิติกรเอาฉายแสงขยับขยับออกซ้ายไม่มั่วไม่ปะทะเลือกออกเลยครับ
นี่ครับโยนเข่าไปครับเตะขวาหลุดนิติกรหมัดขวาต่อยอ้าวเริ่มได้ครับเจอแข้งซ้ายครับ
แต่ก็จับ
พอช้าเสร็จแข้งซ้ายเลยครับ
ประมาทไม่ได้นะนิติกรนี่ยังยังแรงทุกลูกนะครับดูจังหวะบวกหมัดก็ยังน่ากลัวเลยครับเอาทิมเข้าไปต้องเดินเบียดแล้วเลยครับทีมงานบอกให้ต่อยหมัดฟันศอก โอ้โหฉายแสงวันนี้มานิ่งด้วยไม่ตกใจนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายเนี่ยคอยสกัดเอาไว้ แต่ละดอกก็ออกแรงๆนะครับ นิติกรโดนแข้งซ้ายไปเยอะเหมือนกันแต่ยังคงเดินตลอดครับ
พยายามเตะเข้าไปที่ท่อนแขนขวาครับแขนที่แกต่อยนี่แหละครับอืมฉายแสงเตะไปตรงนั้นของนิติกรครับ เดินขยับเข้ามา ต่อยไม่ต่อยครับแม่จังหวะจะง้างเจอแข้งซ้ายไปก่อนนะครับมาถึงแล้วแข้งซ้ายครับฉายแสงครับซ้ายอีกอ้าวแม่โดนมากๆช้าหรือเปล่าพี่อาลี
ทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันเลยครับโอ้โหซ้ายเข้าไปเจ็บๆทั้งนั้นเลยครับแต่ละดอกนิติกรนี่ไม่มีบังเลยนะครับแข้งซ้ายฉายแสงหวดเข้าไปเท่าไหร่นี่ดูว่าจะเข้าหมดแล้วเลยครับพอเลี้ยวแรงก็ดูว่าจะลดน้อยถอยไป โอ้ยช้าลงไปอยู่ที่ว่าฉายแสงจะเร่งหรือเปล่าเลยครับไม่เร่งด้วยครับ
โดนไปโดนมาต้องหยุดคิดเหมือนกันเลยครับแข้งซ้ายของฉายแสงครับสะเทือนนะครับ แต่ว่ายังเอาขยับเข้าไปเจอซ้ายอีกแล้ว อ้าวพยายามต่อยต่อยหมัดแล้วนี่ครับแม่แบบกล้าๆกลัวๆแล้วครับ
ก็ดูว่าโดนไปเยอะนะครับโอ้ต้องยุบแล้วครับ นิติกรก็พยายามจะฮึดเหมือนกันจะต่อยแต่ว่าดูเรี่ยวแรง จะลดน้อยถอยไปฉายแสง ชกในเกมตั้งรับนะครับคอยซ้าย สาดสกัดเอาไว้ หรือว่าถ้าเดินเบียดเตะซ้ายจริงๆนี่โอ้โหมีสิทธิ์กรรมการอาจจะถึงจับได้เลยนะเพราะนิติกรนี่ไม่ค่อยโต้แล้วครับ
เออ ซ้ายหนักๆสักสามแข้งนี่อาจจะ น่าจะพอครับ พยายามจะเดินจะขยับเข้าไปทำครับนิติกรครับ อ่าได้โอกาสหรือยังครับอ่ายังครับหมดยกที่สี่ครับ
สามนาทีสุดท้ายนะครับให้กับนิติกรนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ครับ เอาละครับปล่อยตัวมาแล้วนะครับยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนิติกร ฉายแสงนี่มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้ ดูว่าเดินเฉยๆไม่ได้นะครับต้องมีหมัดมีศอกครับถ้าอยากจะพลิกเกมครับ
พยายามเดินเล็งต่อยหมัดขวาแล้วครับนิติกรครับแต่ว่าฉายแสงครับ พยายามมีอาวุธที่ติดเบรกเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ ซ้ายครับสาดเอาไว้ครับ
โอ้โดนซ้ายแรกเข้าไปนี่ก็ทำท่าจะถอนหายใจไปแล้วนะครับ นิติกร ฉายแสงก็ชกคุมไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบร้อนนะครับแต่เวลาออกแต่ละดอกนี่ก็ออกเนื้อเนื้อแรงๆทั้งนั้นครับเอาดูนิติกร ยังจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับต้องพยายามครับต้องมีหมัดมีศอกนะครับเดินเข้าไปแบบนี้นี่ โอกาสที่จะพลิกนี่ก็ลำบากนะครับเดินก็จริงแต่ไม่ออกอาวุธแล้วครับ
อืมคิดได้ทำยากแล้วครับชั่วโมงนี้ครับ เจอพิษแข้งซ้ายเข้าไปครับโดนนับก่อนด้วยนะครับเจอกำปั้นของฉายแสงครับนิติกรครับจังหวะบวกกันแต่ของฉายแสงเนี่ยแม่นกว่า ก็พยายามแยบพยายาม footwork ไปครับไม่อยากทำแล้วด้วยครับฉายแสงครับ แต่นวมขอสงบศึกครับสองไฟหลังแพ้มารวดนะครับวันนี้เดี๋ยวดูครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับแจ้งเกิดครับฉายแสง
ดูว่าสงครามบนเวทีนี่จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเวลายังเหลืออยู่อีกหนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ฉายแสงก็ไม่ทำแล้วเลยครับอาชีพเดียวกันเลยครับพอชนะมานี่ก็ ไม่อยากทำแล้วนะครับคอยถีบคอยสกัดเอาไว้ นิติกรก็รู้นะครับ ก็รอสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้าย ดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบเอ็ด เมษายนครับ รายการใหญ่มากๆเลยครับที่จังหวัดมหาสารคามครับ ใครอยู่ใกล้นี่ไปเลยนะครับคู่มวยดีๆทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าชมฟรีนะครับชมฟรีนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามครับ ผู้กองรันครับเพชรยินดีครับร่วมกับระเบิดศึกความยิ่งใหญ่ครับสิบเอ็ดเมษายนนะครับ
ดูว่ารับอาวุธไปเยอะนะครับเดินแบบ รอให้ ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นเท่านั้นแหละครับหมดยกสุดท้ายดังขึ้นเอา ฉายแสงก็ไม่ทำนะครับรุ่นพี่ขอให้ถีบเอาไว้ รบกวนไปเรื่อย โอ้ชาวต่างชาติยังตะโกนเชียร์นะครับเอาแต่ว่านิติกรนั้นหมดเกลี้ยงไปแล้วแหละครับรับซ้ายไปเยอะเหลือเกิน เอาละครับครบห้ายกไปแล้วนะครับนี่นะครับรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นภาพที่สวยงามนะครับขอโทษขอโพยกันครับ ดู ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆนะครับเรียกว่าแจ้งเกิดสำเร็จครับ
และนี่เป็นทั้งหมดครับของศึกเพชรยินดีครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ